กีฬาธนูให้อะไรบ้างแทบจะให้ชีวิตผมเลยแหละครับให้ชีวิตใหม่เลยครับเพราะธนูเราสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ทุกอย่างที่ผมได้มาก็จากธนูทั้งนั้นเลยครับ
Sport Inspire วันนี้พบกับเรื่องราวชีวิตการต่อสู้ของนักกีฬายิงธนูคนพิการทีมชาติไทย ที่เกิดประสบอุบัติเหตุจนเป็นอัมพาตและทำให้เขาคิดจะปิดชีวิต อ๋องหาญฤชัย เนตรศิริ
ก่อนที่จะพิการ ผมก็เป็นพนักงานตามโรงงานนะฮะมีวันหนึ่งเลิกงานประมาณสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วไปส่งเพื่อนขากลับนี่เกิดเป็นเหตุคือล้มหลับไปกับรถนะฮะกลิ้งทั้งรถทั้งคนไปชนกับต้นปาล์มก็เลยเป็นอัมพาตไม่มีความรู้สึก ตั้งแต่ท่อนล่างลงมาขาสองข้างเดินไม่ได้ตลอดชีวิต ที่หมอว่าเดินไม่ได้ตลอดชีวิตนี่คือเป็นอะไรที่แบบ แย่ที่สุดในที่เรารู้สึกว่าเราเจอมาเครียดจัดจนขนาดที่ว่าผมเคยคิดสั้นนะคิดแบบ เคยฆ่าตัวตายพอได้ยินเสียงลูกร้องไห้มันเหมือนกับเราความคิดเราจะเปลี่ยน ถ้าเราจะฆ่าตัวตายเนี่ยเราหาอย่างอื่นทำดีไหมเนี่ย ว่าที่มันมีประโยชน์กว่านี้ หลังจากรักษาตัวที่บ้านได้ปีนึง แล้วก็เลือกเข้าไปที่ศูนย์ ที่ศูนย์เขาก็จะมีการฝึกอาชีพแล้วก็มันมีเสริมก็คือ มีกีฬาด้วยผมก็เลือกเล่นกีฬาหลายๆอย่าง แต่ธนูนี่ตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่เคยเห็นมันเป็นกีฬาที่แปลกใหม่ที่เราไม่เคยเจอแต่พอได้ยิงเข้าผมว่ามันก็เหมาะดีนะจึงจะติดทีมชาติตอนนี้เป้าหมายคือผมต้องติดพาราลิมปิกที่ปารีสให้ได้ก่อนนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของผม
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย